ขึ้นง่ายได้กินไวค่ะมะแรดิชนี่ ซื้อเขาก็ไม่ได้แพงดอก แต่ว่า
Bleib doch ein bisschen da, wo ich sehe.
เฮาปุมันได้แย่งค่ะ
Komm, hol der Stuhl, hol dir Cola, hock dich da hin, komm.
อยู่ด้วยกันก่อนลูก มาเก็บผักแรดิชต่อค่ะ นี่พาละเก็บไปดองพ่อแม่พี่น้อง
Bangladesh. Bangladesh.
ถอนหากเอาน้ำเดี๋ยวว่านไม่ดีกว่าค่ะ อันนี้เอาไปดองเลยค่ะ เริ่มลงโหก็มีค่ะ หอมคือผักกาดเลยพ่อแม่พี่น้อง หอมคือผักกาดค่ะ ยังไม่เคยกินนะคะ เห็นพี่อยู่อยู่ใน YouTube เพิ่นเอาไปดองว่าซั่น เอาไปคั้นส้มว่าซั่น ก็เลยละเอ็ดคือเราเอ็ดค่ะ มะแรดิชนี่ ในความรู้สึกผ้าผ้าว่าหวานดีกว่าค่ะ หวานดีกว่า เราไปดองค่ะ อันนี้ล่ะ ลกที่หมดเลยนี่ แล้วจังปุไหมค่ะ หึ่นง่ายหึ่นได้ค่ะมะแรดิชนี่ ว่านเอาดีกว่าค่ะ
Aber ein Elefant zum Beispiel nicht, der Platz dann.
An.
อือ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  ได้จาน บักใหญ่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง
Ja, das Ganze aufbauen.
เดี๋ยวเราไปคั้นส้มค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าเราเป็นได้เลยคั้นส้มมาแลดิดค่ะ
Die Aufklappe.
เป็นเธอแรกพ่อแม่พี่น้อง
Ja, da was ist
มาเก็บทางนี้ต่อพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวพาเราเอาไปคั้นส้มค่ะ
Ja,
อันนี้มันใหญ่เกินไปแล้วค่ะ มันกินกินหูก็ไม่ได้อันนี้
Cool, ne?
อ่าอันนี้กินหูได้ค่ะ
Ich ja nicht ablegen wieder, ne? Ja, ja.
อันนี้กินไม่ได้แล้วค่ะ
Ja, ich sag das umdrehen.
ใหญ่โพด
Können wir gleich mal rausnehmen. Komm jetzt eh noch um.
อันนี้ยังไม่ทันได้ลงหู
Komm mal umdrehen.
อันนี้เป็นมาแลดิดค่ะ ตั้งกล้องก่อน นุ่มๆขึ้น สร้างเฮือนค่ะ เก็บต่อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอาถุงมาเซอร์แล้วค่ะ
Ja, genau.
โหใหญ่เลยค่ะ อันนี้กินโหได้ค่ะ
Wow. Da ist ja ein Rathaus gebaut. Hey, jetzt kannst du Bürgermeister sein.
Mit dem Knaller. Der Weile. <laughs>
ต้นบักใหญ่ เอาไปคั้นส้มพ่อแม่พี่น้อง
Cool.
Ähm, gib uns mal Tipps.
เอาลองคั้นเบิ่งค่ะ
Papa? Warte nicht mehr. Mann, das geht immer. Ich komme.
Ich gehe jetzt nicht.
วุ่นวายใส่ผงขนาดค่ะ เล็กน้อยมานำค่ะ ทั้งสามคนเลยค่ะ มาแลดิดค่ะ อืม โหแตะเลยค่ะ อันนี้กินไม่ได้แล้วค่ะ แตะ ฝนตกค่ะ ฮ้อนๆฝนตกเสื้อกับโหแตะเนาะ โอ้ นี่โหบักใหญ่เลยค่ะ นี่โหน้อยค่ะ อันนี้โอเคนี่ เดี๋ยวผ้าละว่านไหมค่ะ มาแลดิดหึ้นง่ายพ่อแม่พี่น้อง หึ้นง่ายได้กินไวค่ะมาแลดิดนี่
Hm?
ซื้อเขาก็ไม่ได้แพงดอก
Ja, warte, es bleibt auch ein bisschen da, weißt du.
แต่ว่า เฮาปุมันได้แย่งค่ะ
Komm, hol der Stuhl, hol dir Cola, hock dich da hin, komm.
อยู่ด้วยกันก่อนลูก
Uhr dauert achtundachtzig Erdtage.
อันนี้ก็พอได้กินค่ะ
Mhm.
โอ้ยไม่ได้เห็นเลย
Ja, sowieso ziemlich ein, ne?
พอไม่ได้มองกล้อง เดี๋ยวผ้าละว่านไหม
Also wir müssen uns äh, Liegestühle besorgen, zwei und eine Bank.
Nein, zwei.
Nee, sonst ist das alles voll mit Liegestühlen.
Ja, aber wir muss Bank kaufen, Schatzi.
Da kann man ja abwechselnd sitzen. Ja.
Und bald William, wer sie hat Geburtstag.
Arbeiten.
อุ้ยไม่เห็น ผักกาดแก้วก็เริ่มห่อหูแล้วค่ะ
Ich habe auch mal Allergie gehabt, aber das ging nur zwei, drei Jahre nachher war die weg. Also, ja, eine Hausstauballergie.
โอ้ยต้นน้อยๆโหใหญ่ๆ ไม่ ตบก้นมามีเวซีวิลเลียม
Das habe ich ja gerade gesagt. Das ist nicht zum Spielen. Das sind Werkzeuge.
ใช่ ได้ทั้งเบอร์ได้ทั้งโหค่ะพ่อแม่พี่น้องโหก็ไม่ยังงามไปเลยดอกค่ะ แต่ก็โอเคอยู่ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อแม่พี่น้องที่มา เยี่ยมมายาม มาเบิ่งเป็นหมู่เป็นฝูงกันค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ